ที่ให้ไว้ ตามนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่นิยามออกมาเป็น minimum requirement คือ ข้อมูลขั้นต่ำ ต่ำสุดที่มี อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลที่ ชี้ชัดตัวบุคคลให้เห็นได้ว่า คนคนนั้นคือใครนะครับทำอะไรหน้าตาแบบไหน นะครับ ประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินกับตัวอักษรสีแดง อาจารย์บอกแล้วว่า ข้อมูลสำคัญที่สุดก็คือตั้งแต่ลำดับที่สิบแปดขึ้นไป เป็นข้อมูลที่ระบุตัวตนของบุคคลแต่เป็นข้อมูล ใช้คำนิยามว่าข้อมูลอ่อนไหวนะครับ ข้อมูลอ่อนไหวนะครับในแง่ของการ ระบุ ตัวบุคคลหรือในแง่ของการนำไปใช้ โทษจะไวนะครับโทษจะไว แล้วตัวบุคคลสามารถที่จะนำเสนอหรือฟ้องร้อง ในเรื่องของ การนำไปเปิดเผยในที่สาธารณะอาจจะทำให้อับอาย อาจจะทำให้เสียผลประโยชน์หรือจะทำให้ เกิดความเกลียดชังอะไรต่างๆนะครับเรื่องราวเหล่านี้เป็นข้อมูลเซนซิทีฟ ในฐานะ HR หรือคนที่ทำงานบริษัทเราลองดูว่า นะครับลำดับต่างๆตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบหก ในฐานะที่ทำงาน HR เราเกี่ยวข้องกับข้อมูลเหล่านี้ทุกอย่างไหม นะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับมีแน่นอนกับใบสมัครงานติดมาแน่ๆนะครับ เลขที่บัตรเครดิตอาจจะส่วนตัวนิดนึง นะครับ บัญชีธนาคารมีแน่ๆนะครับที่ทำงาน เบอร์โทรศัพท์มีแน่นอน เบอร์โทรศัพท์ต่อไปนี้ถ้าประกาศใช้พรบฉบับนี้เมื่อไหร่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล จะจำหน่ายจ่ายแจกจะส่งให้ใครก็ตาม แม้จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ติดต่อกันภายนอกเป็นความลับหมด นะครับให้ใครไม่ได้ การฟ้องร้องของผู้กระทำความผิดมีโทษเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลนั้นจะได้มาง่ายจะได้มายาก ในลำดับโทษนั่นคือความหมายที่ทำไม มีการลงโทษทั้งทางแพ่งทางอาญาและทางปกครอง เนื่องจากว่าข้อมูลต่างๆในข้อมูลส่วนบุคคลบางอันได้มาง่ายๆจากยกตัวอย่างเบอร์โทรศัพท์ นะครับก็อาจจะ ได้ง่ายในระดับหนึ่งแต่ก็ถ้าถือว่ายากก็ยากในระดับหนึ่งแต่อันถัดไปเนี่ยง่ายรูปถ่าย นะครับ รูปถ่ายทั้งที่ ในกรณีที่เราเห็น ว่าเป็นรูปถ่ายที่เป็น hard copy หรือรูปถ่ายที่เป็นการถ่ายรูปทางสมาร์ทโฟนเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าพรบฉบับนี้ประกาศใช้เมื่อไหร่เนี่ย เราจะถ่ายรูป นะครับแล้วก็เอาเรื่องนี้ส่งไปให้ต่อๆกันกับใครที่ไหนก็ เป็นข้อมูลที่ผิด ตามกฎหมายฉบับนี้แล้วนะครับ ในประชาพิจารณ์มีฉบับหนึ่งที่ทำการนำเสนอกันก็คือ เอช อาร์ หรือคนที่ทำงานในบริษัทฟังไว้ให้ดีนะครับ เรื่องหนึ่งสำคัญก็คือเรื่องกล้อง ซี ซี ที วี ซี ซี ที วี สำหรับการจับผิดพนักงานนะครับ สมัยก่อนอาจจะจับผิดแล้วก็ปริ้นออกมา ปิดประกาศกระทำความผิดอย่างชัดแจ้ง กล้อง ซี ซี ที วี จับได้ ถ้าพรบฉบับนี้ประกาศใช้เมื่อไหร่ รูปถ่ายของพนักงานจากกล้อง ซี ซี ที วี เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทันทีนะครับ ในที่สาธารณะในการปฏิบัติงานถือว่าเป็นที่สาธารณะ การชี้ชัดเกี่ยวกับเรื่องของพรบฉบับนี้เนี่ยลงไปถึงว่า ถ้าเกิดว่าชี้ชัดว่ากระทำความผิดอย่างเช่นไปทิ้งขยะผิดที่ผิดทาง เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นรูปเจ้าตัวแล้วก็ในเวลานั้นชัดเจนเซ็นรับทราบว่าเป็นการกระทำความผิด ในการทิ้งขยะผิดประเภท บริษัทมีความยากลำบากในการจัดการพนักงานเซ็นรับทราบเมื่อไหร่ติดได้ เพราะถูกวัตถุประสงค์ แต่ถ้าเอารูปพนักงานในกล้อง ซี ซี ที วี แล้วไปแปะหาผู้กระทำความผิด ต้องการชี้ตัวบุคคลว่าบริษัทกำลังจะสื่อสารกำลังจะจับอะประกาศจับบุคคลที่กระทำความผิดผิดกฎหมายทันที เจ้าตัวสามารถร้องเรียนกับกระทรวงดิจิทัลได้ทันทีนะครับ ถือว่าในวัตถุประสงค์ของการใช้ภาพประกอบที่ยืนยันตัวบุคคลเหล่านั้นยังไม่ถูกตามวัตถุประสงค์นะครับ เรื่องนี้รุนแรงถึงขั้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามี ซี ซี ที วี แต่ถ้ารู้ได้ก็คือรู้ได้ผู้บริหารกับทาง HR หรือผู้บังคับบัญชาแต่เผยแพร่ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะพูดปากต่อปากว่า นำไปเผยแพร่ในที่สาธารณะบริษัทจับภาพได้นายกไปทิ้งขยะหรือนายกทำผิดระเบียบบริษัทชัดเจน A lot of mouth ในที่ทำงานจนทำให้เจ้าตัวเสื่อมเสียเสียหายเป็นข่าว เผยแพร่กระจายทั่วโรงงานทำให้เจ้าตัวอับอายในที่สาธารณะผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับจำให้ดีนะนะครับเรื่องรูปถ่ายไม่ใช่แค่รูปถ่ายเป็น hard copy ไปถ่ายรูปมาแล้วก็เอาไปเผยแพร่นะไม่อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าต่อไปนี้ก็คือรูปถ่ายลักษณะนี้ถ้าเจ้าตัวยังไม่ได้ยินยอมในวัตถุประสงค์ในการที่จะเผยแพร่ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายนะครับอันต่อมาเรื่องของลายเซ็นนะครับลายเซ็นนะครับลายเซ็นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการต้องปกป้องนะครับ email address นี่ไงที่อาจารย์บอก email address เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า email address ที่จะส่งไปข้างนอกแล้วไม่ได้ถูก register การส่งออกไปข้างนอกของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วพ่วงเอา email address ที่ copy ซี ซี ไปด้วย โดยที่เจ้าตัวเขาไม่ได้ยินยอม หรือยังไม่ได้ลงทะเบียนใน register ถือว่าเป็นการกระทำความผิดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่า email address ที่จะถูกส่งหรือทำธุรกรรมของธุรกิจใดก็ตาม เข้ามา register ให้หมด แล้วเราก็จะรู้ว่าในองค์กรของเรามีทั้งผู้จัดการมีทั้งพนักงานอะไรก็ตามที่มีสิทธิ์ส่งอีเมลเนี่ย มันเกิดการยอมรับในวัตถุประสงค์การใช้งาน อย่างเช่นเราเป็น HR นะครับเผอิญว่าในการระบุ email address ของ HR อาจจะติดพ่วงในกรณีที่ คิว เอ ต้องการจะสื่อสารว่า Manager ทุกท่านรับรู้แล้วว่ามีพนักงานกระทำความผิดหรือตรวจสอบสินค้าไม่ได้ระมัดระวังนะครับ จุดประสงค์ของ คิว เอ ต้องการ ซี ซี ให้ HR Manager รับรู้ว่ามี Human Error ในโรงงาน จึง ซี ซี อีเมลให้ HR รับรู้ แล้วอีเมล address ของ HR ก็ติดไปถึงลูกค้า ถ้าเกิดอีเมลลูกค้าที่จะส่งไปเป็นปลายทางได้รับการ register เรียบร้อยแล้ว ไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ถ้าอีเมล address ของ HR เผอิญว่าคนหนึ่งส่งไปหาอีกคนหนึ่งที่ไม่ผ่านการ register อาจจะเป็นวัตถุประสงค์บางอย่าง ในการทำงานเหมือนกัน แต่ว่าไม่ถูก register เข้าระบบ ในเรื่องนี้ถือว่าผิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งข้อมูลส่วนบุคคล HR ก็มีสิทธิ์ที่จะทักท้วงในเรื่องของกระบวนการนำอีเมล address ไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้น checklist email address ของ organization Production มีกี่คนส่งไปหาใครต้องระบุว่าส่งไปหาลูกค้าเพื่อต้องการชี้แจงหรือติดต่อเพื่อด้านคุณภาพ ส่งไปหาซัพพลายเออร์เพื่อต้องการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ที่ต้องการซื้อ ส่งไปหาเกี่ยวกับกลุ่มงาน maintenance หรือ service ข้างนอก ต้องการจะให้รับรู้เกี่ยวกับ schedule เวลาในการซ่อมบำรุง ระบุวัตถุประสงค์ของการใช้อีเมล address ให้ครอบคลุมนะครับ เหมือนวัตถุประสงค์ในการใช้บัตรประชาชน วัตถุประสงค์การใช้สำเนาทะเบียนบ้านนั่นแหละเหมือนกัน พอทุกคนรับรู้เสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องกังวลอะไร ทุกคนสามารถ add email address ในการติดต่อสื่อสารได้เป็นช่วงๆนะครับ ถ้าเกิดมีลูกค้าไหนที่เราต้องการจะติดต่อ มีซัพพลายเออร์ไหนต้องการจะติดต่อนะครับ เป็นอีเมลเพิ่มเติม คนที่เป็น user คนนั้นก็จะต้องส่งอีเมล address มา register ในส่วนกลาง ให้รับทราบกันทั่วกัน อย่างเงี้ยปลอดภัย ปลอดภัยทั้งข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเรา ปลอดภัยทั้งข้อมูลส่วนบุคคลของบริษัท เพราะ บริษัทสามารถฟ้องพนักงานได้เหมือนกัน ในตอนท้าย ด้าน เกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องเนี่ย บริษัทก็ฟ้องพนักงานได้เหมือนกัน ว่าเอาข้อมูลบริษัทไปเผยแพร่ นะครับ ไม่ใช่แค่พนักงาน ที่เราจะต้องดูแลแล้วพนักงานฟ้องเราต่างฝ่ายต่างเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลซึ่งกันและกันเหมือนกันนะครับ อันนี้ ชี้แจงอีเมลอาจจะอธิบายให้ฟังชัดนิดนึงถึงวิธีการปฏิบัตินะครับ เพราะตอนนี้ ทุกๆองค์กรที่ implement เกี่ยวกับเรื่อง พี ดี พี เอ เขาทำกันแบบนี้ นะครับ ในวิธีการ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อาจจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ ถ้ายินยอมที่จะให้ ก็คือบางคนก็เปิดเผย พอเข้าไปดูในโปรไฟล์ก็ ไอ ดี ไลน์ ที่พร้อมที่จะโพสต์ อันนี้เป็นจุดอ่อนนะครับ เป็นจุดอ่อน นะครับ ของพรบฉบับนี้ก็คือการเผยแพร่ข้อมูลไปที่สาธารณะ ให้คนเข้าใจนะไม่ครอบคลุม นะครับ ไม่ครอบคลุมอย่าง Facebook เนี้ย นะครับ แล้วก็บางทีเราก็ไปแอดเขาโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัว เข้าใจว่าถ้าไม่รับแอด เขาก็ไม่เห็นเราหรอกนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของการนำข้อมูลไปใช้ การทำธุรกรรมอะไรหรือชี้ชัดตัวบุคคลเนี่ยมันมีทั้งภาพ มีทั้ง Facebook บางที การแจ้งวัตถุประสงค์ในการกระทำอันตรายหรือชี้ชัดตัวบุคคลมันง่ายไป นะครับ เพราะฉะนั้น จะมีอะไรไหมที่จะต้องมาป้องกันให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็การสื่อสารเรื่อง พี ดี พี เอ ก็ครอบคลุมพนักงาน ให้ได้มากที่สุด หรือคนให้ได้มากที่สุดจะดีกว่าไหม ในความเห็นอาจารย์นะ นะครับ